สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมนายภัทรวรรธน์ วิเศษสังหาร วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่อง Endocrine System Endocrine System ระบบต่อมไร้ท่อ ประกอบไปด้วยต่อมไพเนียล ไฮโปทาลามัส ต่อมใต้สมอง ต่อมไทรอยด์ ต่อมพาราไทรอยด์ ต่อมไทมัส ตับอ่อน ต่อมหมวกไต และต่อมเพศ ไพเนียลแกลนด์อยู่บริเวณกึ่งกลางของสมองส่วนซีรีบรัม จะหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน เปรียบเสมือนนาฬิกาของชีวิต ไฮโปทาลามัส ทำหน้าที่ควบคุมเมตาบอลิซึมบางอย่าง และหน้าที่อื่น ๆ ของระบบประสาทอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังทำหน้าที่ในการกระตุ้นหรือยับยั้งการหลั่งของฮอร์โมนจากต่อมใต้สมอง พิทูอิทารีแกลนด์อยู่ติดกับไฮโปทาลามัส จะหลั่งโกรทฮอร์โมน ควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย และจะหลั่งฮอร์โมนที่กระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดสีสร้างเม็ดสีเพิ่มมากขึ้น ไทรอยด์แกลนด์ทำหน้าที่หลั่งไทรอยด์ฮอร์โมน ช่วยในการเจริญเติบโตของกระดูกสมองและระบบประสาท แพนครีแอส เป็นกลุ่มเซลล์ที่สร้างอินซูลินและกลูคากอนฮอร์โมน มีบทบาทในการควบคุมน้ำตาลในเลือด ไทมัสแกลนด์ ต่อมไทมัสจะมีขนาดใหญ่ในช่วงวัยเด็ก และค่อยๆ มีขนาดเล็กลงเมื่ออายุมากขึ้น มีหน้าที่คือ หลั่งไทโมซินฮอร์โมน กระตุ้นให้มีการสร้างทีเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย อะดรีนัลแกลนด์ สร้างอะดรีนาลีนฮอร์โมน ช่วยให้ร่างกายมีความพร้อมเมื่ออยู่ในภาวะเครียด สร้างคอร์ติซอลฮอร์โมน ช่วยเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด สร้างอัลโดสเตอโรนฮอร์โมน ช่วยควบคุมความดันโลหิตในร่างกาย เซ็กซ์แกลนด์ เพศชาย อัณฑะเทสทิส เป็นต่อมมีท่อและไร้ท่อ ผลิตอสุจิ หลั่งเทสโทสเตอโรน ทำหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโตของอวัยวะสืบพันธุ์และความเป็นชาย ส่วนในเพศหญิง รังไข่จะผลิตไข่ หลั่งเอสโตรเจนฮอร์โมน ควบคุมการเจริญเติบโตของอวัยวะสืบพันธุ์และลักษณะเด่นของความเป็นหญิง หลั่งโปรเจสเตอโรน ระงับไม่ให้ไข่สุกขณะตั้งครรภ์ เพื่อป้องกันไม่ให้มีประจำเดือน